นี่เราเดินไปทานข้าวกันนะครับ มื้อ มื้ออะไรดี มื้อกลางวันแล้วกัน มื้อบ่ายเพราะเรามาถึงนี่บ่ายสองนะครับ เขาบอกว่าร้านเจนีเนี่ย เจนี เนี่ยครับที่เราพัก เนี่ยครับ มีกล่องโฮมสเตย์ วิดีโอ
จากโฮมสเตย์ ไปสนีตีล็อก นี่ไปสนีตีล็อก
นี่ก็ เหมือนกับเป็นถนนคนเดินหรือเปล่า
ใช่
นี่ถนนคนเดินนะครับ ถนนคนเดิน เขาบอกว่าไปทางนี้แล้วเลี้ยวเลี้ยวซ้ายก่อน นี่ครับชุด ชุด เท่มาก ไลฟ์สไตล์ใครมานี่ต้องใช้สไตล์นี้นะครับ
เสื้อสวย
นี่ครับเขามีชื่อนะครับ ร้านขายดีอันดับหนึ่ง ลายจากเมกานี่ ชุดชุดผู้ใหญ่นี่เท่าไหร่ครับ ห้าร้อยนะครับห้าร้อยชุดจาเมกา ร้านเจนีไปไหนครับเดี๋ยว โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
เกือบหลงทางแล้ว ก็นี่เรามาธันวานะครับธันวาไปปลายเดือนวันคริสต์มาส คนก็เยอะอยู่นะ
นี่หน่อย
นี่ไปรษณีย์ตีล้อม อาหารตามสั่งเยอะเลยนะครับเนี่ยอาหารตามสั่งเยอะเลย ใครชอบกินข้าวเหนียวส้มตำก็มีนะ มีอีกแล้วชุดจาเมกาชุดจาเมกา มีภาพโบราณโบราณนะ
เดี๋ยวบอกให้ซื้อใส่คนละตัว
อ๋อ ร้อยสามสิบบาท
ร้อยสามสิบบาท
โอเค
ติดแล้ว รอใครอ่ะ
นี่ล็อกคิวโมศูนย์
อ่า ศูนย์
เราเดินทางจาก กรุงเทพมา เราเดินทางมาจาก หนองแขมนะครับ หนองแขมก็เจ็ดโมงครึ่งครับ มาถึงนี่บ่ายสองครับ เจอแล้วนะครับครัวเจนี
รายการอาหารนะคะ มี กุ้งซอสผักทอดอบเกลือ กุ้งอบวุ้นเส้น ยำสามชั้น
เดี๋ยวเราได้ทานกันหมดนี่เลย
พอเอาไอ้นี่ไหมตั๊กแตนภูเขาไหม ปลาปลาสั่งตั๊กแตนภูเขาให้ผอด้วย
เขาแนะนำมาร้านนี้นะครับครัวเจนีเดี๋ยวเรามาชิมกัน
หมกอ่ะหมกอ่ะหมก
ครัวเจนีอีตอง
กินได้เลยเบียร์ เบียร์กินได้เอานั่งมาเลย
ตอนนี้เราอยู่ไหนกันครับ
บ้านอีตองค่ะ
หมู่บ้านอีต่องค่ะ
อ๋อไม่สุภาพค่ะ
อ๋อ
คุณตอง
แบบว่าปิดล็อกค่ะ
กินล็อก
หมู่บ้านคุณต่อง
หมู่บ้านคุณต่อง
เจริญกว่าที่คิดเยอะ
รีวิวรีวิว สวยค่ะชอบ หมาน่ารักมากเลย
ตัวใหญ่มาก
รับคนละครึ่งเลยนะ
เดี๋ยวเราแวะทานข้าวกันก่อน
เดี๋ยวให้
เขารับคนละครึ่งเลยนะใครที่เหลือใกล้จะหมด
สวยไหมสวยไหมเสื้อสวยไหม
ใครที่เหลือแล้วยังไม่
ใช้ได้ตัวเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย
เสื้อสวยไหม
อันเนี้ยได้สีขาว
ร้อยร้อยสามสิบร้านนู้นขายร้อยสามสิบ
แล้วร้านเนี้ย
ไม่รู้
เหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ร้านนี้ผ้าดีนะ
อันนี้มันชอบ
เฮ้ยใส่คนละตัวซื้อเสื้อปีละคนละตัวไหมอ้าวปิดไอ้นั่น ทำไมเขาชอบมาเล่นตัวใหญ่แต่ไม่ใส่ออกกำลังกายอย่างเดียวเลยนี่มันท่าวิ่งนะคะเอาไปนั่งตัวใหญ่กับแปด
ตัวนู้นแปดคน
น้ำแร่อีตอง
เอาตัวนี้นะแปดคน อ่ะน้องพี่สั่งเอาเอาคิดเงินเขาก่อน